โอเค อะไรนะ อะไร เป็นราชัยเดอร์ลิง เอลเดน ประตู เราจะจบแล้วเหรอ เราจะจบกันแล้ว โอ้ ไปดีกว่า เดินยังโล อีกเบิ่ม เฮ้ยเจอบอสต้องกินยาไหม เอ้า เมลิน่า เธอไปถึงนี้ยังไงอ่ะ เรามีพระราชินีนะ เรามีแฟนแล้วนะ เธอก็ไม่คนไปละ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เราไม่เร็ว สวัสดีครับ เอ้า แมวทางนี้ดิ เธอไปไหนอะ <laughs> ไป เราพร้อมแล้วมั้ง กินยา ฮิว บอสน่าจะโหด ก็ มา ไป สวัสดีครับ เฮ้ย ถ้าของที่กูเติมไปไม่มีนะมึง
Graceless, tarnished.
เจอกู
What is thy business with these thrones? Ah,
อ๋อ
Godric the Golden.
กอลิกองค์ชายสีทอง
The twin prodigies, Miquella and Malenia.
ฝาแฝดผู้ได้รับพรแห่งสวรรค์ นานไม่ทันวะ
General Radahn.
แม่ทัพ ลาดอน ฆ่า
Praetor Rykard.
ผู้บิด ฆ่าไปแล้ว
Lunar Princess Ranni.
องค์หญิง แลนนี่เอาเป็น อยู่ไว้ชื่อไว้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
Willful traitors, all. Thy kind are all of a piece.
จะเก่งขนาดกันเชียวมึงกูเอามาเต็มเลย
Pillagers,
ไอ้พวกโจรที่ ถูกเพลิงแห่ง
emboldened by the flame of ambition.
ความเธอยืนทะยาน อู้คิดว่ามึงอัป เกรดใหม่แล้วมึงเฟี้ยว
Have it writ upon thy meager grave.
เหรอ อ่ะคิดมึงเฟี้ยวแล้วมึงคิดว่ามี
Felled by King Morgott,
เหนือป่าหลุมศพโง่เง่า ของเจ้าไงล่ะ
last of all kings.
ไม่ใช่กูเจอหน้ามึง ไป อีกเหี้ยนี่ เอาสอนพระเจ้าไปแดก โอ้ย โอ้ย อะไร อะไร โอ้ย ฮะฮะฮะโดนลูมอ่ะโดนลูมอ่ะ
By the curse such I cannot bear. Thy part in this I shall not forgive.
ใช่ โอ้จ๊ะจ๊ะเอ้ยเจ็บจังอูตายแล้วเหรอ ลูกตาโอ้ย ก็ โอ้เอ้า เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย
Tarnished,
ผู้มัวหมองเจ้า
thou art but a fool.
ช่าง เขายิ่งนัก
The Erdtree warded off
พักปรึกษาทองปฏิเสธทุกสรรพ
all who deigned approach.
สิ่ง
We are
พวกเราถูกทอดทิ้ง
all forsaken. None may claim the title of Elden Lord.
จัก มีผู้ ใดขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนได้อีก
Thy deeds shall be
แม้แต่ตัวข้าเอง
failure, just as I.
เฮ้ยตาย เป็นตัวแรกที่บอสตัวแรกที่ผมสู้ไม่ได้แต่ตอนนี้ก็สู้ได้แล้วโอเคก็เคารพเขาหน่อยแล้วกัน ไปเจอกันใหม่ เราไปตีกับบอสต่อ กินยา พร้อมแล้ว ได้ดาบนี้มาดีขึ้นนะ ไป เราจะไปเป็นขึ้นราชาของ Elden Ring ซะ อะไรเนี่ย กีดกันปฏิเสธทุกสิ่งไม่มีใครเข้าไปยัง พฤกษาทองได้ What? ชิลิก โอ้โหไม่ได้อีก อ๋อมีพรเฉยเลย นั่งใช่ไหมนะ ประตูไม่เปิด แล้วเธอ
Hello again,
ไม่ได้พบกันนานเลย
old friend. Allow me a moment
ขอข้าคุยกับด้
to converse with you.
วยหน่อยสิ
You are unable to enter the Erdtree,
ท่านเข้าไปข้างในพฤกษาทองไม่ได้ใช่ไหม
no? Prevented by the mantle of barks.
เปลือกหน้ามันปฏิเสธท่าน
The thorns are impenetrable,
หนามและ
a husk of the Erdtree's being
หนาม ไอสัตว์ ช่างแม่งแล้ว
that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey with me to the Flame of Ruin, far above the clouds, upon the snowy mountain tops of the giants. Then I can set the Erdtree aflame and guide you down the path to becoming Elden Lord.
เธอจะเป็นเชื้อไฟเหรอ
I wish to journey with you once more to the Flame of Ruin, then and guide.
ก็ได้มา ก็ไม่อยากให้เธอเสียมกันแหละ แต่ต้องทำตามนั้น ข้าจะไปเพื่อเจ้า โอเคท่านผู้ชมก็แค่นี้แหละ ก็ตายเพราะร่างโคลนอีกแล้วอ่ะแต่ไอ้งูก็ตายเพราะร่างโคลนอ่ะโอ้ไอ้นี่ก็ตายเพราะร่างโคลนอ่ะโอ้โดนลุมอ่ะโอ้โห เพื่อวงแหวน Elden Ring เจอกันครับ goodbye